สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ วิธีดูแลผิวไม่ให้กลับมาเป็นสิวอีก ต้องตัดทุกสัญญาณที่ก่อให้เกิดสิวค่ะ สิวนะคะมีทั้งแบบอักเสบและไม่อักเสบค่ะ หรือว่าสิวอุดตันนั่นเองที่เกิดจากการอุดตันในรูขุมขนและจากบนผิวค่ะ ภายในรูขุมขนของเรานะคะ จะมีต่อมไขมันที่ทำหน้าที่ผลิตน้ำมันขึ้นมาเพื่อเคลือบผิวเอาไว้ แต่เมื่อไหร่ถ้ามีสิ่งสกปรกไปปิดกั้นหรือว่าอุดตันเนี่ย อย่างเช่นเซลล์ผิวที่ตายไปแล้ว หรือว่าขี้ไคลนั่นเอง ก็จะทำให้การระบายน้ำมันทำได้ไม่ดีพอ ส่งผลทำให้เกิดการอุดตันแล้วก็นูนขึ้นมานั่นเองค่ะและน้ำมันผสมกับขี้ไคลเนี่ยแหละค่ะ ถือว่าเป็นอาหารชั้นดีของเชื้อสิวหรือว่า C. acne เลย เวลาที่มันกัดกินนะคะ มันจะปล่อยเอนไซม์พร้อมกับแบ่งตัวมากขึ้น ทำให้มีเชื้อสิวมากขึ้นด้วยนะคะ ช่วงเวลานี้ผิวเราจะเกิดการอักเสบ ก็จะมีเกิดการแดงบวมนูน แล้วก็มีตุ่มหนองเกิดขึ้นมาค่ะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เราสามารถจัดการได้ด้วยการตัดทุกสัญญาณที่ก่อให้เกิดสิวแบบครบทุกกลไก ผิวเราก็จะเป็นสิวยากขึ้น สิวเดิมที่มีอยู่แล้วก็จะลดลงเรื่อยๆค่ะคลิปนี้แนนมีไอเทมที่ช่วยจัดการปัญหาสิวมาแนะนำให้กับทุกคน ก็คือ Neutrogena ที่เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งผลิตภัณฑ์สำหรับสิวที่แพทย์ผิวหนังอเมริกาแนะนำพร้อมกับผลทดสอบใช้จริงมาให้กับทุกคนดูด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่ขั้นตอนสำคัญก็คือการล้างหน้า ที่ช่วยลดสิวเก่าได้และลดการเกิดสิวใหม่ได้จริง
Neutrogena Deep Clean Acne Foaming Cleanser
แนนขอบอกก่อนเลยนะคะว่าโฟมล้างหน้า Neutrogena ตัวนี้มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งเลย เป็นโฟมตัวดังที่เชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยใช้แน่นอนค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แต่เป็นสูตรเดิมนะคะ เอาจริงๆแนนใช้ตั้งแต่แพ็กเกจเดิมมานานแล้วนะคะ พอเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจใหม่ลองใช้อีกครั้งก็ยังประทับใจเหมือนเดิมค่ะ Active สำคัญของเขาก็คือ Salicylic Acid หรือว่า BHA มาช่วยลดความมันลดการอุดตัน IPMP ช่วยลดแบคทีเรียที่ก่อสิว และยังมี amino acid นะคะที่เป็นโปรตีนโครงสร้างคล้ายกับปราการผิวของเรานี่แหละค่ะมาช่วยคงปราการผิวให้ดูสุขภาพดี และเขาไม่มี SLS ที่จะมาทำร้ายปราการผิวของเราแน่นอนค่ะ โฟมล้างหน้าสูตรนี้มีคุณสมบัติช่วยจัดการกับ 5 ปัญหาสิวได้ ทั้งสิวหัวขาว สิวหัวดำ รูขุมขนกว้าง รอยแดงจากสิว และขจัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายไปแล้ว เพื่อไม่ให้อุดตันที่รูขุมขนค่ะ Neutrogena ได้ทำการพิสูจน์กับผู้ทดลองใช้ว่าช่วยทำความสะอาดเพื่อลด3สัญญาณที่เป็นสาเหตุสิว คือความมัน การอุดตัน แบคทีเรียสิวได้ ยืนยันด้วยผลทดสอบทางคลินิกว่าสิวอุดตันลดลง 50% รอยแดงจากสิวลดลง 63% หลังใช้ 2 สัปดาห์ ช่วยล้างทำความสะอาดได้ดี โดยที่ผิวไม่แห้งตึง และยังคงความชุ่มชื้นผิวไว้ได้ถึง 99% เนื้อเป็นวิปโฟมอะมิโน ฟองนุ่มๆ ที่ช่วยทำความสะอาดผิวได้ดี หลังล้างหน้ารู้สึกผิวสะอาด ไม่แห้งตึง ไม่เอียดค่ะ มาต่อกันที่ขั้นตอนบำรุงด้วย Neutrogena Advanced Acne Serum เซรั่มตัวนี้เป็นสูตรเฉพาะที่คิดค้นร่วมกับแพทย์ผิวหนังเป็นตัวดังในอเมริกา และตอนนี้มีจำหน่ายในไทยมาสักพักแล้วนะคะ Active หลักก็คือ BHA หรือ Salicylic Acid เป็นสารผลัดเซลล์ผิวที่ละลายได้ดีในไขมัน จึงช่วยลดการอุดตันได้ถึงรูขุมขน ลดการอักเสบ ลดความมันส่วนเกิน และป้องกันการอุดตันได้ มี AHA ที่ประกอบด้วย glycolic acid และ mandelic acid เป็นสารผลัดเซลล์ผิวที่ละลายได้ดีในน้ำ มาช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายไปแล้ว จึงช่วยลดรอยดำสิวจางลงให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ป้องกันการอุดตันบนผิวและเพิ่มความชุ่มชื้นผิวได้ค่ะ มี PHA ที่เป็น gluconolactone นะคะ ก็เป็นสารผลัดเซลล์ผิวที่เขาพัฒนามาจาก AHA แต่ว่ามีขนาดโมเลกุลที่ใหญ่กว่า เพื่อให้ผิวที่แพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้สารตัวนี้ได้ จึงช่วยลดรอยดำเพิ่มความกระจ่างใสให้ความชุ่มชื้นกับผิว และยังเป็นสาร antioxidant ด้วยค่ะ ซึ่งเขาได้รวมเอา 3 สารกลุ่มนี้เข้าด้วยกันนะคะ เป็น Salicylic Acid บวก AHA บวก PHA Complex 10% ค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมในเซรั่มขวดนี้ออกฤทธิ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงเข้าจัดการกับ 3 สัญญาณ ผิวที่เป็นสิว รอยดำ ผิวไม่เรียบเนียนแบบหวังผลจากการใช้ต่อเนื่องได้ค่ะ เนื้อเซรั่มเข้มข้น เกลี่ยง่าย ลื่นๆ ซึมเข้าผิวได้ดี ไม่เหนียวสบายผิว มีกลิ่นหอมแนวพืชสีเขียว ส่วนใครที่มีสิวและรอยดำจากสิวค่อนข้างเยอะ แล้วอยากเห็นผลไวขึ้น Neutrogena ก็มี cleanser รุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าไทยมาด้วย และเป็นลายเดียวกันกับเซรั่มนี้เลยค่ะ ก็คือ Neutrogena Advanced Acne Cleanser ตัวนี้ Active หลักจะเหมือนในเซรั่มเลยค่ะ จะต่างกันที่เปอร์เซ็นต์ complex ใน cleanser เนี่ยจะมี 4.5% เนื้อ cleanser จะเป็นเนื้อเจลลื่นๆ ทำความสะอาดผิวหน้า และไม่แห้งตึงเช่นกันค่ะ ด้วยผลทดสอบทางคลินิก เมื่อใช้ cleanser และเซรั่มที่เป็นลายเดียวกันนี้ร่วมกัน พบว่าหลังใช้ 3 วันอาสาสมัครรู้สึกสิวดีขึ้น 53%รู้สึกผิวเรียบเนียนขึ้น 50%และที่ 4 สัปดาห์ให้ผลที่ดีมากขึ้น ใครที่เป็นสิวและรอยดำจากสิวมากนะคะ แนะนำให้ใช้ cleanser ร่วมกับเซรั่มคู่นี้เป็นประจำทุกวันเช้าเย็นค่ะ มาถึงความคิดเห็นส่วนตัวของแนนแล้วนะคะ ในมุมวิทยาศาสตร์เนี่ยแนนมองว่า Neutrogena น่ะเขามีการคิดค้นสูตรนะคะ ออกมาได้ดีเลย ทั้งเซรั่ม cleanser แล้วก็โฟมล้างหน้าเลยนะคะ โดยเฉพาะ line Advanced Acne 2 ขวดนี้นะคะเขาทำได้ออกมาแบบตอบโจทย์เลยกับคนที่เป็นสิวและยังกังวลเรื่องรอยสิวได้ดีเลยนะคะ อยากหวังผลได้แบบผลทดสอบทางคลินิกนะคะ แนะนำให้ใช้คู่นี้เป็นประจำค่ะ ส่วนใครที่ผิวแพ้ง่ายบอบบาง หรือผิวที่สิวสงบ ผิวสามารถควบคุมสิวได้ดีแล้ว อยากจะบำรุงเพื่อป้องกันไม่ให้สิวเกิดใหม่ในอนาคตนะคะ แนะนำใช้เป็นเซรั่มคู่กับโฟม Deep Clean นี้ก็ได้ค่ะ มาถึงมุมมองประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ แนนได้ลองใช้ทั้ง3 product นี้แล้วนะคะ รู้สึกประทับใจ และโดยเฉพาะโฟมล้างหน้าของเขาเนี่ยใช้มาตั้งแต่แพ็กเกจเก่าจนแพ็กเกจใหม่ก็ยังคงความประทับใจอยู่นะคะ แนนก็เลยมีอาสาสมัครมาทดลองใช้เซรั่มรุ่นนี้ด้วยนะคะ โดยทำการทดสอบกับอาสาสมัครที่เป็นสิว โดยใช้เซรั่ม 10% Complex ขวดนี้ ใช้ต่อเนื่อง 4 สัปดาห์ พบว่าสิวอุดตันลดลง รอยดำสิวดูจางลง ผิวดูเรียบเนียนขึ้น สรุปแล้วนะคะ Neutrogena ทั้งโฟม เซรั่ม แล้วก็ cleanser เนี่ยเขามีส่วนผสมที่จัดการกับสัญญาณของผิวที่เป็นสิวได้ครบนะคะ ทั้งสิวรอยดำความเรียบเนียนแบบหวังผลได้จริงค่ะ ใครที่สนใจนะคะน่าจะใส่ทั้งรายละเอียดและช่องทางลิงก์จาก Official Brand Neutrogena ใต้คลิปนี้อีกทีค่ะ ก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบข้อมูลและรีวิวสายวิทย์กับ Sister Nan อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ